วันนี้เราขึ้น บทใหม่นะครับ บทนี้เป็นเรื่อง integration กับ differentiation นะครับ ถ้าเรียกตาม ศัพท์บัญญัติภาษาไทยก็ การหาค่าปริพันธ์นะครับ กับการหาค่า อนุพันธ์นะครับ แต่ว่าเราก็เรียกทับศัพท์ไปแหละดีกว่านะ เรื่องวิธีการทำของ เรื่องเทคนิควิธีการเชิงตัวเลขเนี่ย เรื่องนี้มันไม่ยากอะไรนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นเหมือน แทบจะเรียกว่าเป็นการแทนสูตรเลยด้วยซ้ำไปอ่ะ แต่ว่าที่อยากให้เข้าใจคือ ความหมายของการทำ integration กับ differentiation มากกว่านะครับ เอาเรื่อง differentiation ก่อนนะครับ คือถ้าตามตาม รากศัพท์มันนะ differentiate ก็คือ การระบุความแตกต่างนะครับ แต่ว่าในเชิงของคณิตศาสตร์เนี่ย มันว่าด้วยเรื่องของการหาอัตราการเปลี่ยนแปลง ของตัวแปรตาม เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นนะครับ เเราเห็นคำอัตราเนี่ย ก็แปลว่า มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงของอะไรบางอย่างเทียบกับอะไรบางอย่างนะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นนะครับ ตัวเลข ตัวเลขนี้จะเป็นตัวบอกว่าเมื่อ เมื่อตัวแปรต้นเปลี่ยนไปเท่านี้ ตัวแปรตามจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิด rate of change มันมากก็แปลว่าตัวแปรต้นขยับนิดเดียวตัวแปรตามขยับ เยอะเลยนะครับ แต่ถ้า rate of change มันต่ำก็แปลว่าตัวแปรต้นขยับ นิดเดียว ตัวแปรตามก็ขยับถ้าตัวแปรตัวแปรตัวแปรต้นขยับ ตัวแปรตามก็จะขยับตามนิดเดียวเนี่ยนะครับ rate of change ติดลบได้ด้วยนะครับ ติดลบก็สื่อถึงทิศทางที่มันตรงข้ามกันนะครับ เช่น ถ้าเกิด ค่า differentiation มันติดลบแปลว่าเมื่อ x เปลี่ยน y เปลี่ยนในทิศทางตรงข้าม เมื่อ x เพิ่ม y จะลด เมื่อ x ลด y จะเพิ่มนะถ้าเกิดถ้าเกิด differentiation มันเป็นลบนะครับ ถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ก็คือ delta y dy by dx นะครับ ตัวนี้ครับตัว ที่อยากจะพูดอีกนิดนึงคือตัวนี้ อพอดีผมไม่ได้เขียนใน iPad นะนี่เดี๋ยวจะเขียนด้วยเมาส์นะครับ สัญลักษณ์คณิตศาสตร์มันคือแบบนี้ใช่ไหม dy by dx นะครับ จริงๆจะเขียน f prime จะเขียน y prime อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ให้ให้เห็นสัญลักษณ์ก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนี้ dy by dx นะครับ ไอ้ตัว d ข้างหน้ามันก็แทนความหมายว่า delta หรือว่า difference หรือว่า difference นั่นแหละนะครับ ก็คือ จากนิยามมันก็ตรงๆเลยนะครับว่าเมื่อ x เปลี่ยนเอ่อมันคืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ x นะครับ เป็นตัวเลขที่สื่อว่าเมื่อ x เปลี่ยนเท่านี้ y จะเปลี่ยนเท่าไหร่ทิศทางไหนนะครับ แล้วก็ หน้าตาของการเขียนแบบนี้เนี่ยมันคือหน้าตาที่เราเรียกว่า finite นะครับ เออโทษโทษอันนี้ต้องเรียกว่า infinite โทษที นะ คำว่า infinite เนี่ยมันแปลว่า เอ่อ แปลว่า เล็กมากละเอียดมาก จับต้องไม่ได้นะมองไม่เห็นเป็นเป็นตัวเป็นตนนะครับ มันจะตรงข้ามกับคำว่า finite นะครับ finite นี่คือมองเห็นเลยรู้เลยว่ามีค่าแน่นอนนะครับเห็น เห็นเลยว่าเช่น delta x เป็นหนึ่งมิลลิเมตรอย่างเงี้ยรู้เลยอันนี้เงี้ยอย่างเงี้ยเป็น finite นะครับแต่ถ้าเราเขียนเป็น dx เมื่อไหร่เนี่ยคือ มันแทนความหมายว่าเออมันมี มันมี delta x อยู่นะคือมันมี ความต่างของ x สองจุดอยู่นะแต่ว่าความต่างระหว่างสองจุดนั้นเรามองไม่เห็นนะครับ เราก็เลยสื่อว่าเป็น dx ก็คือ มันต่างอยู่นะแต่เรามองไม่เห็นว่ามันต่างกันเท่าไหร่คือมันต่างกันน้อยมากจนกระทั่งเรามองไม่เห็นนะครับจับต้องไม่ได้ ในขณะที่ finite เนี่ย มันคือต่างกันแบบที่เรามองเห็นจับต้องได้วัดได้นะครับ finite เราอาจจะเขียน ถ้าเราเขียนการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้น ในรูป finite เนี่ยเราก็จะเขียนได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอย่างผมจะพูด บางทีผมจะพูดว่าเป็น ถ้าผมจะพูด finite เอ่อถ้าผมจะพูด infinite เนี่ย ถ้าผมจะพูดในลักษณะที่เป็น infinite นะครับหรือว่าเป็น อนุพันธ์ในเชิงที่เราหาได้ทางแคลคูลัสเนี่ย ผมก็จะเรียกมันว่าเป็น infinite form หรือว่าเป็น dy by dx นะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจด้วย แต่ถ้าบอกว่าพูดในรูป finite form เนี่ยผมจะพูดว่าเป็น delta y หาร delta x หรือว่า y สองลบ y หนึ่งเทียบกับ x สองลบ x หนึ่งนะครับ คือคำว่า delta นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม แล้วการเปลี่ยนแปลงคืออะไรล่ะการเปลี่ยนแปลงก็คือ มันต้องมี y สองจุดลบกันใช่ไหมถูกไหม แล้วก็เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ x การเปลี่ยนแปลงของ x ก็คือ x สองจุดต่างกันเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็อ่ามันก็เวลาผมพูดก็เหมือนจับสังเกตหน่อยแล้วกันว่าผมพูดในจังหวะที่เป็น infinite หรือว่า finite นะครับ ทีนี้เราเรียนมาเนี่ยเราบอกว่าค่า diff หรือค่าอนุพันธ์เนี่ยมันคือความชันนะครับหรือ slope จริงๆจะว่าไปมันก็ใช่แหละแต่ว่าความหมายที่แท้จริงมันคืออันนี้นะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นนะครับ ไอ้การที่เราบอกว่ามันเป็น slope ก็เพราะว่าเวลาเราเอา ข้อมูล x กับ y มาเขียนเป็นกราฟเนี่ย ไอ้ความหมายของอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นเนี่ยหรือ dy by dx เนี่ย มันไปพ้องกับสิ่งที่เรียกว่าความชันนะครับ อย่างความชันถ้าชันมากมันแปลว่าอะไรอ่ะชันมากแปลว่า x ขยับนิดเดียว y ขยับซะเยอะเลยถูกไหม นึกออกไหมครับอันนั้นคือความชันสูงความชันมากนะครับ ถ้าความชันต่ำก็ เอ่อ x ขยับตั้งเยอะ y ขยับนิดเดียวเองอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าความชันเป็นลบก็อย่างที่บอกเมื่อ x เพิ่ม y ดันลดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูขนาดมันได้ถ้าเป็นลบมากๆก็แปลว่า เอ่อชันในทางตรงข้ามมากๆ x ขยับนิดเดียว y ลดซะเยอะเลยอย่างเงี้ยนี่คือ dy by dx เป็นลบแล้วก็มีค่ามากนะครับ ก็ลองไปไล่มุมมองแบบนี้นะ เอ่อมันอ่าเนี่ยก็คือเนี่ยผมก็พูดรวบๆไปเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ เอ่อรูปนี้อยากให้เข้าใจมันนะคือสมมุติว่าจุดที่เราต้องการหาความชันนะหรือว่าหาอนุพันธ์เนี่ย คือจุด x นะครับเราอยากรู้ว่าณจุด xi fxi เนี่ย เอ่อ มีค่าอนุพันธ์เท่าไหร่คือณจุดเนี้ย การเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นมีอัตราเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นแคลคูลัสเราก็ทำตามปกตินะครับแต่ว่าถ้าเป็นการประมาณมันด้วยวิธีเชิงตัวเลขเนี่ย เราจะอาศัย เดลต้า y เราจะอาศัยเดลต้า y หารเดลต้า x เนี่ยเป็นค่าโดยประมาณของ dy by dx นะครับ เวลาอธิบายในเชิงกราฟิกเนี่ยแปลว่าไอ้ตรงนี้คือณจุดใดจุดหนึ่งใช่ไหม dy by dx ณจุดใดจุดหนึ่งเลยแต่ถ้าเดลต้า y หารเดลต้า x ตัวนี้ แปลว่าเราต้องมี x สองจุด y สองจุดไม่งั้นเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยสมมุติว่า x อีกจุดหนึ่งอ่ะอยู่ห่างออกไปเป็นระยะทางเดลต้า x นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าอนุพันธ์นะครับก็เลยจะหาได้จาก ค่าฟังก์ชันณจุด x บวกเดลต้า x ใช่ไหม ลบกับค่าฟังก์ชันณจุด x นะครับ หารด้วย x บวก delta x นะ แล้วก็ ลบด้วย x นะครับ โอเคไหมซึ่งเวลาเขียนมามันก็จะได้แบบนี้ นะครับ โอเคไหมอันนี้ถ้าจะพูดก็คือพูดว่าเนี่ยวิธีเชิงตัวเลขนะ มันก็เป็นการเอา เอาค่าอนุพันธ์ ที่เป็นค่าที่คำนวณแบบ finite นะครับ เอามาใช้เป็นค่าประมาณของอนุพันธ์ จริงๆที่เป็น infinite นะครับ ที่พูดไปทั้งหมดนั่นนะคือถ้ายังไม่เข้าใจก็คือไปฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ วนๆไปจนกว่าจะมองภาพออกนะครับ อันนี้คือที่อยากให้ได้ไปมากกว่า ส่วนการคำนวณหาอนุพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้ยากอะไรอะนะครับ มันก็อย่างที่บอกตอนแรกมันแทบจะแทนสูตรเลยอะนะครับ ทีนี้ อนุพันธ์อันดับต่างๆเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับ อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรตามเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นนะครับ อันนั้นคืออนุพันธ์อันดับที่หนึ่ง เวลาเขียนเป็นกราฟิกก็จะเขียนเป็น ความชันแบบนี้เป็นเส้นสัมผัสนะจุดนั้นๆนะครับ แต่ว่าวิธีเชิงตัวเลขก็คือเอาสองจุดมาช่วยประมาณนะครับ ถ้าขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งสมมุติเมื่อกี้เราเรียกว่าเป็นออเดอร์หนึ่งนะครับ เป็น เป็นอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะเป็น first order derivative นะครับ แต่ถ้าเราขยับไปเป็น order สองอ่ะ ถามว่านิยามมันคืออะไรนะครับ อนุพันธ์อันดับที่สองเนี่ย อธิบายว่ามันคือ อัตราการเปลี่ยนแปลงของอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้น นะครับ เอ่อ ถ้าอนุพันธ์อันดับที่สามก็ไล่ขึ้นไปอีกก็คืออนุพันธ์อันดับที่สามคืออัตราการเปลี่ยนแปลงของอนุพันธ์อันดับที่สองเทียบกับ การเปลี่ยนแปลงของตัวแปรต้นนะครับ มันก็จะไล่เป็นชั้นๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อนุพันธ์อันดับที่สี่ที่ห้าอะไรก็ไล่ใน concept เดียวกัน ทีนี้มันก็ถอยกลับมาที่คำถามที่ควรจะถามตั้งแต่แรกเลยคือ หาอนุพันธ์ไปทำอะไรนะครับ มันมีประโยชน์อะไร ก็ มันมีประโยชน์นะครับ นะคือเราต้องการข้อมูลไปใช้ประโยชน์อะไรบางอย่าง แล้วถ้าพอเราหาในรูปของอนุพันธ์ปุ๊บอ่ะมัน มันออกมาอยู่ใน ตัวเลขหรือว่าเป็นปริมาณที่เราเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ เราถึงทำนะ ถ้าหาอนุพันธ์แล้วมันไม่มีประโยชน์ไปทำมันทำไมใช่ไหม ตัวอย่างคลาสสิกสุดมันก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็นอันนี้นะครับ คือสมมุติเรา เรา เดินนะครับอ่าสมมติเราอาจจะเดิน จับเวลาแบบแล้วก็มีหลักกิโลใช่ไหมเราก็เดินไปครับ แล้วเราก็จับเวลาว่าอ่ะเดินผ่านไปหนึ่งกิโลใช้เวลานานเท่าไหร่เดินผ่านไปสองกิโลใช้เวลานานเท่าไหร่เดินผ่านไปสามกิโลใช้เวลานานเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ โอเคไหมทีนี้เราก็จะมีข้อมูลมาเป็นจุดๆใช่ไหมครับเราอาจจะลากเส้นเชื่อมต่อข้อมูลปุ๊บ แล้วเราก็จะรู้ว่าเอ้ยณชั่วโมงที่หนึ่งเอ่อณเวลาเท่าไหร่นะเราเดินไปได้กี่กิโลเอ่อเช่นแบบหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเราเดินได้กี่กิโลหรือกี่เมตร สองชั่วโมงผ่านไปเดินได้กี่กิโลสามชั่วโมงผ่านไปเดินได้กี่กิโล สมมุติ เราบอกว่าเราอยากจะ หาว่าเราเดินได้เร็วเท่าไหร่ละเราก็จะไม่รู้แล้วเพราะเรารู้แต่ระยะทางใช่ไหมว่าเอ๊ะณชั่วโมงที่หนึ่งไว้เราเดินได้ในระยะทางเท่าไหร่ละชั่วโมงที่สองเราเดินได้ระยะทางเท่าไหร่ละนะครับ เอ่อ ถ้าเราอยากรู้ความเร็วใช่ไหม ก็เราต้องเอาการเปลี่ยนแปลงของระยะทางใช่ไหมครับ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลาใช่ไหมมันถึงจะเป็นความเร็วที่เราอยากรู้ใช่ไหมครับ ซึ่งบังเอิญมันก็มาพ้องกับสิ่งที่เรียกว่าอนุพันธ์ใช่ไหมอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของระยะทางเนี่ย มันจะกลายเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทางใช่ไหมเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลาใช่ไหมแล้วเราก็เรียกมันว่าความเร็วใช่ไหมครับ นึกออกไหม ความเร็วสื่อเรื่องอะไรอ่ะก็เนี่ยต่อหนึ่งหน่วยเวลาไว้เราเดินได้ระยะทางเท่าไหร่วะนะครับ ถ้าต่อหนึ่งหน่วยเวลาเราเดินได้หลายกิโลก็แปลว่าเราเดินเร็วไงใช่ไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่แต่ละจุดที่เราสนใจเช่นสมมุติเราอาจจะสนใจทั่วทุกๆทุกๆหนึ่งกิโลหรือว่าทุกๆสิบนาทีก็ได้ ความเร็วเราเปลี่ยนยังไงเงี้ยนะครับเราก็สามารถ นั่นแหละหาค่าอนุพันธ์นะ สิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีเงี้ยเราหาอนุพันธ์ได้ทุกจุดเลยนะ พอเราหาอนุพันธ์เสร็จปุ๊บสมมุติเรามาพลอตเป็นอีกกราฟหนึ่งเออเราก็อาจจะพลอตเป็นกราฟนี้ก็ได้ ใช่ไหม ก็ เอ่อเวลาเราเขียนสัญลักษณ์เราก็เลยเขียนแบบนี้นะความเร็วคืออะไรความเร็วคืออนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของเวลาเมื่อเทียบกับไปโทษอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของระยะทาง เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงเวลานะครับเราก็จะเขียนคณิตศาสตร์ได้แบบนี้ นะครับ เราหาไปทำไมอนุพันธ์ก็นี่ไงก็มันมีประโยชน์ไง ก็อยากรู้ความเร็วอ่ะความเร็วคืออะไรอนุพันธ์ของระยะทางระยะทางเราไปวัดมาได้ใช่ไหมเราก็เลยอยากหาอนุพันธ์ของระยะทางเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะหาขึ้นไปขั้นหนึ่งมันก็จะเรียกว่าเป็นความเร่งใช่ไหมถามว่าความเร่งคืออะไรความเร่งก็คือ อัตราการเปลี่ยนแปลงของอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของระยะทางใช่ไหมเทียบกับเวลาใช่ไหมครับ หรือว่าจะพูดว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงของความเร็วเทียบกับเวลาก็ได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนหรือว่าจะพูดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งของระยะทางเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลา นะ ก็จะไล่ขึ้นไปได้นะครับ ความเร่งหาแล้วมีประโยชน์อะไรก็ อย่างถ้าเป็นเรื่องคนเดินมันก็อาจจะแค่ดูว่า เมื่อระยะทางผ่านไปแล้วเนี่ยคนเราเดินเร็วขึ้นหรือเดินช้าลงนึกออกไหมครับอันนั้นก็เป็นความเร่ง ถ้าปรากฏว่า ความเร่งเรา เอ่อ เป็นบวกก็แปลว่ายิ่งเดินยิ่งเร็วขึ้นนึกออกไหมถ้าเกิดความเร่งเราเป็นลบก็แปลว่ายิ่งเดินแล้วก็ยิ่งช้าลงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ หาไปทำไมก็อย่างที่บอกคือหาแล้วมีประโยชน์ก็เลยหานะครับ โอเคไหมมันมีแค่นั้นเองนะครับมันมีแค่นั้นเองนะไม่ได้มีอะไรนักหนาหรอกถ้าไม่มีประโยชน์จะไปทำทำไมล่ะมันก็ ไปปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูกินดีกว่าใช่ไหมไม่งั้นจะมาทำอันนี้ทำไมใช่ปะ อันนี้เป็นเรื่อง differentiation ก่อนนะครับ